ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึง Stethoscope หรือหูฟังแพทย์ หูฟังคุณหมอนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ผมตั้งใจซื้อมาใช้เองนะครับ อยากได้มานานแล้วก่อนหน้านี้ราคาแพงมาก ราคาอยู่ประมาณ 500-600 บาท แล้วก็มีบางรุ่นราคาถึง 2,000 เลยนะครับ ผมเห็นยี่ห้อ Yuwell เขาวางขายในราคา 155 บาท ก็เลยสนใจนะครับ จริงๆก็จะซื้ออยู่แล้วล่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ยี่ห้อนี้ใช้มาหลายอย่างแล้วนะครับ ทั้งเครื่องวัดออกซิเจน แล้วก็อื่นๆอีกเล็กน้อย ก็ถือว่าน่าเชื่อถือ ได้ตัวนี้มาลองดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเค เราได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ศึกษาคู่มือเป็นอย่างดี แล้วก็ลองเทียบกับเสียงที่เขานำเสนอเอาไว้ทาง YouTube เป็นเสียงหัวใจ เป็นเสียงโรคต่างๆ เป็นเสียงกระบังลมเสียงปอดนะครับ ก็ลองเทียบกันดูแล้วจริงนะ เราสามารถแยกออกได้เทียบกับคนปกติ แล้วก็เทียบกับคนเป็นโรคร้ายอะไรพวกนี้นะครับ ผมลองศึกษาดูก็โอเค เลยถือโอกาสเอามาแนะนำท่านใดที่อยากลองศึกษาด้วยตัวเอง ลองเทียบคุณก็ฟังเสียงปอดคนปกติดูนะครับ แล้วก็เทียบกับคนที่เป็นโรคน้ำท่วมปอด เป็นโรคถุงลมโป่งพอง หรือโรคอื่นๆ เขาจะมีเสียงเป็นมาตรฐานแชร์อยู่ในคลิปอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คุณหมอจะทำเสียงพวกนี้มาไว้ให้เปรียบเทียบนะ คุณสามารถประเมินเบื้องต้นว่าปอดมีน้ำหรือเปล่า เสียงปอดปกติไหม เสียงปอดหวีด เสียงหวีดหรือเสียงอะไรพวกนี้สามารถที่จะดูได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ลักษณะการใช้งานทั่วไป ผมไม่ใช่คุณหมอนะ ผมก็จะแนะนำเท่าที่ผมทราบ บอกไว้ก่อนว่าคุณต้องศึกษาเพิ่มเอาเองนะครับ จะมีทิ้งลิงก์ของคุณหมอเอาไว้ใต้คลิปนะ ผมก็กำลังศึกษาแล้วก็กำลังเปรียบเทียบการใช้งานกับตัวเองและคนในบ้านอยู่นะครับ โดยศึกษาจาก YouTube นี่แหละ ถือโอกาสซื้อสินค้ามาใช้ แล้วก็มารีวิวให้ทุกท่านนะครับ เพื่อจะเป็นต้นแบบ เพื่อจะเป็นไอเดียให้กับคนที่ต้องการที่จะศึกษาเรื่องการแพทย์เล็กน้อย การแพทย์เบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบแหละว่าสแตนเลสเกรดไหนนะ แต่ดูดีพอสมควร มี 2 ด้าน ด้านนี้เป็นด้านไดอะแฟรมเอาไว้ฟังเสียงความถี่สูง เสียงหวีด เสียงปอด แล้วก็เสียงอื่นๆที่เป็นความถี่สูงๆหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้เอาไว้ฟังเสียงความถี่ต่ำ เสียงฮัมฮึมฮึมอะไรประมาณนี้ แล้วก็เสียงอื่นๆ เสียงกระบังลมความถี่ต่ำนะครับ เข้าใจว่าประมาณนั้น แล้วก็บริเวณนี้เขาจะปรับได้นะ สังเกตดูนะ หมุนซ้ายกับหมุนขวา มันจะมีแก๊กๆนะครับ พอแก๊กแล้วเนี่ย เขาจะเปิดให้ลมแต่ละฝั่งเข้าทีละด้านสลับกันนะครับ ถ้าเกิดหมุนแก๊กมา สังเกตดูตรงนี้นะครับ จะมีปิดเปิดวาล์วนะ ตอนนี้เขาเปิดให้ฝั่งนี้ลมเข้า หมายความว่าถ้าเอาฝั่งนี้แนบตัว แนบคอ แนบเสียงฮึมก็จะมีเสียงต่างๆเข้าไปด้านนี้ สังเกตดูเปิดท่อลม ถ้าผมจะปิดนะ ถ้าปิดสังเกตดูเขาปิดไป ฉะนั้นหมายความว่าเขาจะเปิดให้เสียงฝั่งด้านนี้เข้า คุณก็เอาไปแนบอก แนบบริเวณหัวใจฟังคลื่น แนบบริเวณท้องฟังเสียงน้ำย่อยไหลเสียงลมในท้องอะไรประมาณนี้ที่มันมีเสียงจ้อแจ๊จ้อแจ๊ในท้องก็สามารถฟังได้ นะครับ คุณหมอฟังแล้วคุณหมอจะมีตัวเทียบคุณหมอศึกษามาอยู่แล้วเขาก็จะมีเสียงเทียบว่าปกติเป็นโรคแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ฉะนั้นคุณต้องมีพื้นฐานก่อน คุณต้องฟังเสียงและแยกให้ออกว่าคนป่วยเป็นแบบไหน แล้วมีอาการแบบไหนเป็นโรคอะไร เทียบจากข้อมูลพื้นฐานที่คุณสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ กรณีที่คุณต้องการที่จะฟังด้านนี้ เราเอาด้านนี้ไปแนบ อก แนบคอหอยแล้วฮัมฟังเสียงเนี่ย คุณก็หมุนให้ด้านนี้เป็นรูนะครับ นี่นะ พอประกบแล้วเขาจะรับเสียงจากตรงนี้ ปกติเสียงเนี่ยมันสั่นอยู่แล้ว ผิวหนังเราสั่น เขาจะสั่นโมเลกุลอากาศสั่น แล้วอากาศจะไปตามท่อนะ จริงๆ ตรงนี้เป็นแค่ท่อยางไม่มีอะไรเลย ผมลองทดสอบแล้วลองเป่าดูก็เป็นยางอย่างดีเท่านั้นเองนะครับ พออากาศตรงนี้สั่นตามท่อเข้าไป แล้วเขาก็จะมาตรงนี้เพื่อมาเข้าหู ตรงนี้ก็เป็นท่อนำอากาศเท่านั้นเอง หลักการไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ คุณได้มาคุณก็เสียบท่อยางเท่านั้นเอง นี่คือเป็น อุปกรณ์ที่คุณหมอใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ผมก็อึ้งเหมือนกัน อ้าว มีแค่นี้เองเหรอ ก็โอเค แสดงว่าเขาออกแบบมาได้ดี ตัวที่จะรับส่งคลื่นความถี่สัญญาณเสียงอะไรพวกนี้ก็มาตามอากาศมาตามท่อนี้ครับ ท่อยางพวกนี้นะครับ ผมลองฟังแล้วเทียบกับเสียงที่อยู่ใน YouTube เสียงที่บอกว่าน้ำท่วมปอดมีเสียงหวีดในปอด แล้วก็มีเสียงเมือกอะไรพวกนี้ ลองทดสอบกับตัวเองกับคนในบ้านแล้วรู้สึกว่าปอดโปร่งไม่เหมือนเสียงที่ว่าสักอย่างเลยแสดงว่าปอดปกติ อันนี้ผมก็ลองเทียบเอาเองนะ คุณสามารถซื้อแบบนี้มาลองเทียบได้นะครับ ราคา 155 บาทนี่สุดจะคุ้มเลย สามารถศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่สินค้าจีนจะมาเนี่ยอยู่ที่ราคาแพงมากเลยนะ 1,000-2,000 เลยนะครับ ตอนนี้พอมีสินค้าจีนเข้ามาจีนผลิตเนี่ยรู้สึกว่าผลิตได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องมือแพทย์ถูกลงเยอะมาก คุณสามารถซื้อมาฟังเองได้ แม้กระทั่งตรวจเลือดเอง ตรวจน้ำตาลเอง บางส่วนบางอย่างก็ทำเองได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีผู้ป่วย หรือมีคนที่ต้องการได้รับการดูแลเป็นพิเศษ แนะนำซื้อเครื่องวัดความดัน แล้วก็ซื้อหูฟังคุณหมอ รวมทั้งซื้อเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดเอาไว้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ราคาถูกมาก ผมเองก็ซื้อไว้หลายอย่าง เอามาให้ชมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของส่วนที่เกี่ยวข้องข้อมูลต่างๆ เอาไว้ใต้คลิปนะ ถ้าเกิดท่านใดผ่านมาเจอคลิปนี้ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิป สามารถดูเสียงเทียบเคียงได้ตามลิงก์ใต้คลิปและในคอมเมนต์ผมจะใส่ไว้ให้นะครับสำหรับอุปกรณ์ Stethoscope หรือหูฟังคุณหมอก็มีเท่านี้ครับนี่นะประมาณนี้เอง ราคา 155 บาท ใช้งานได้จริง ผมทดสอบแล้ว แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ง่ายออนไลน์ครับ ส่งถึงบ้านเลยนะครับ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วก็ตอบเพิ่มให้ แต่จริงๆ ก็ไม่น่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มนะครับ สามารถที่จะซื้อมาแล้วก็ลองฟังเองเทียบเคียงกับข้อมูลที่ค้นหาได้ทางเน็ต คุณสามารถ search YouTube ได้เลย มีคุณหมอหลายท่านที่เขาทำเป็นเสียงมาตรฐานไว้ให้ ทั้งคุณหมอไทยคุณหมอฝรั่งนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ เป็นไอเดียต้นแบบนะ ท่านใดที่กำลังศึกษาการดูแลสุขภาพตัวนี้ก็จำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ